絶対忘れたくない。明日 find 少しが曇っていたらそっと笑いかけてくれないか。ピントが合うようにぶれない。
โอเค มาละ มาถึงก็เข้าหน้าเกมนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ ถอดมาทั้งเกม โอเค Grand Theft Auto Mobile Legends โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะครับ ก็อย่างที่คนเห็นเลยนะครับ mod Mobile Legends ก็มาเป็น mod pack เลยนะ มาทั้งแพ็คเลย มาทั้งเกม <laughs> นะครับ ไม่ได้มาแค่ mod นะ มาทั้งเกมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง setting ก่อนละกันครับ เผื่อเสียงเกมมันดังเกินไป โอเค ประมาณนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะเบาเกินไป เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะมาลองเล่นกันเลยนะ กด New Game แค่หน้าเข้าเกมนี่ก็มีเสียงเพลงของ Mobile Legends แล้วนะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมเพราะผมเบาเสียงมันไว้ โอเค รอ เข้ามาก็เป็นในตัวของอลูกาดนะครับ ประมาณนั้น ถ้าจะไม่ผิด ก็น่าจะเป็นอลูกาดนั่นแหละนะครับ โอเค โอเค เราสามารถใช้กดตัว G เป็นการเปลี่ยนตัวละครได้ แต่นี้ตัวละครน้อยนะครับ โอเค ตรงนี้มีน้อย มันสามารถเปลี่ยนเป็น FROG นี่ เป็นกบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นกบอะไรไม่รู้ขี่มอไซค์นั่นใน Mobile Legends ไม่รู้คือตัวอะไรนะครับ ตัวนี้นะคือตัวอะไรวะทำอะไรได้ วิ่งไล่ต่อยคนเหรอ โอเคนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า GORD นะครับ เรากด GORD เฮ้ย แปลงร่าง โอเค เราได้เป็นก๊อตนะครับก๊อตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตัวขี่สเก็ตบอร์ดแล้วก็พ่นลำแสงออกมานะครับ คล้ายๆ ตัวนาตายาในเกม ROV นั่นเองนะ แต่นี่ขี่เป็นรถอีป๊อปเลยนะครับนะเสียเป็นรถอีป๊อปแต่ว่าขี่เป็นสเก็ตบอร์ด เคโคตรเท่เลยนะ ยกล้อได้ป่ะเดี๋ยว ยกล้อ <laughs> เฮ้ยชนหินเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยติด บั๊กหินนิดนึงติดขือนะครับ เหมือนเลย เป๊ะเลยนะครับ ถอดมาแม้กระทั่งบั๊กติดขือเหมือนกันเลย โอเค ยกล้อ ยกล้อได้ด้วย โอเคปึ๊บ เท่ เท่ระเบิดนะครับ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะ เราพิมพ์ไปว่า SKIN นี่เปลี่ยน skin ก็มีหญ้านะครับ ตัวมีหญ้าคือตัว อ๋อ ตัวนี้ครับ ตัวที่มันใช้น้ำแข็ง หรือว่าธนู น่าจะธนูน้ำแข็งหรือเปล่า ไม่รู้ หรือว่าสายฟ้านี่แหละจะไม่ได้นะ ช่างมัน นะครับ แล้วก็ SKIN แล้วก็มีหญ้า มี skin ด้วยนะ นี่ไง อันนี้เป็นร่างอะไรอะ ร่างธนูสีแดง งอ SK เดี๋ยว SKIN แล้วก็มีอีกร่างหนึ่งร่าง Butterfly ว้าวร่างนี้ดูดีเลยนะมันมี skin เยอะมากนะครับเป็น skin ของตัวละครแล้วก็เป็น skin ของ ตัวในเกมอันนี้ Sweet Fantasy สุดยอดไปเลย SKN แล้วก็ ร่างสุดท้ายมีหญ้าธรรมดานะครับโอเคดูตัวต่อไปเลยแล้วกันเป็นตัว บอลมอนนะครับ Berserker โอ้ ตัวนี้เหรอ SKN แล้วก็ โอ้มีหลาย skin เลยนะเนี่ย เขาน่าจะทำมา ในปี 2018 นะครับก็เลยทำมาครบเฉพาะ skin ในปี 2018 นะครับ skin ใหม่ๆที่ 2020 2021 เนี่ยยังไม่มานะครับของเซเบอร์กันนะครับอันนี้เป็นร่าง original นะของเซเบอร์แล้วก็มีร่าง2ของเซเบอร์นะเป็นร่างตำรวจหุ่นยนต์นั่นเองนะครับตำรวจเซเบอร์นั่นแหละ
You can't run from my arrow.
ของต่อไป อลิสนะครับ อลิสก็เป็นค้างคาว โอเคต่อไป ตัวอะไรนี่นาน่าอ๋อ ไอตัวนี้ตัวแรดคูนนะครับ HKN แล้วก็มี ทิเกล ตัวอะไรวะโอ้มี skin 2 skin เหมือนกัน โอเคมาดู skin ต่อไปนะครับของอลูกาดนั่นเองนะครับ Demon Hunter อันนี้ คือ
Where do you think you're going?
นักล่าปีศาจ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ลอนฮีโร่โอ้ อันนี้คือจะดูให้ครบเลยป่ะ อันนี้คือ Shield of the Fall นะครับอู้ร่างนี้เท่ดีนะนี่ทรงผมเท่หล่อเท่เลย นะ ดูร่างต่อไปดีร่างสุดท้ายหรือไม่ใช่อันนี้ Romantic Fantasy โอเคร่างนี้เราใช้ไปเมื่อกี้ มาแล้วต้องเป็นอาลูกาด โอเคร่างสุดท้ายโอเวอร์ชันโอ้อันนี้ร่างเก่าสุดเลยเหรอ โอเคอาลูกาดร่างนี้เท่นะ ร่างแขนข้างหนึ่งเป็นปีศาจนะฮะโอเค แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ยคารีน่า โอ้ยตัวนี้คารีน่า ต่อไปก็ตัว อาไค โอ้แพนด้า ครับเจ้าแพนด้า ต่อยปะ ไฟปะ ไฟปะ โอเคไม่ไฟแล้วกันหนีก่อน ดูท่าวิ่งโอ้ตุ่มเตี้ยมมาก นะ
One shot,
วิ่งก่อน
one kill.
แล้วเพิ่งสังเกต Roblox มาไง Roblox มาไงนี่มาเดินทำอะไรตรงนี้ ใส่เสื้อเลข8ซะด้วย HKN โอเคไหนดูดิใคร skin หนึ่งคือไม่ใส่อะไรเลยฟันโก้นะครับตัวนี้ อ๋อ ไอตัวนี้นะครับ ไวกิ้งนั่นเองเนี่ยโอเคนะเล่นเป็นเซเบอร์แล้วกันนะเท่ดีถ้าต่อไปเป็นเรื่องของ skin เป็นเรื่องของปืนนั่นเอง GUN GUN นะฮะอาวุธก็มีให้เราเลือกใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีอันฟา อันนี้ก็น่าจะเป็นของเอาอันฟานะครับที่มัน เป็นตัวหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆกับเซเบอร์ เป็นตัวที่โหดมากนะครับ อาวุธของอันฟานั่นเอง เราสามารถทำลายป้อมพวกนี้ได้นะ แต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งอะในการทำลายต้องใช้ปืนอะ <laughs> นะต้องใช้ปืนทำลายอะ GUN นะแล้วก็ มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเซเบอร์อาวุธของเซเบอร์นะครับ คู่นะ เฮ้ยมันมีแอนิเมชันการโจมตีด้วยเหรอ เมื่อกี้เห็นเป็นแอนิเมชันหรือว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวเฮ้ยมีแอนิเมชันการโจมตีเลยโคตรเท่เลย โอเค นี่ โอเค อันนี้ อย่างที่บอกครับทำลายได้แต่ต้องใช้ความพยายามในการทำลายนะครับเฮ้ยตี Roblox นี่ มาผิดเกมแล้ว มีมันตัวเดียวมั้งเนี่ยมาผิดเกม นี่ อุ้ย เขาจะไฟ นี่ โอเคตายครับต่อไปเป็นอาวุธของไอตัวนี่เป็น minigun นั่นเองนะครับ นี่สามารถทำลายป้อมได้ถ้าใช้ minigun ได้ปะ โอเคทำลายป้อมนะครับใช้ minigun ในการทำลายป้อมแล้วก็ติดดาว นี่จะตามมาติดดาวในเกมนี้อีกเหรอ ทำลายป้อมใหญ่เลยแล้วกันป้อมเราเองนี่แหละ ยิงเข้าไป ทำได้ไหม ยิงเข้าไป ปึ๊บ ไอพวก Saber มาเต็มเลย เดี๋ยวเราทำลายก่อน ยิง ไม่พัง เหมือนเห็นเฮลิคอปเตอร์ แป๊บเดียวติดอะไรเดี๋ยว4 ดาวแล้วแป๊บเดียวเองยังไม่ทำอะไรเลย ถอยไป นายไม่เกี่ยวถอยไป โอเค เฮลิคอปเตอร์มาโอ้โหทหารลงมาเต็มเลยว่าแล้วทำไมมันมา โอเค แพ้แล้วเนี่ยโอ้โหหุ่นยนต์มาเต็มเลย ไอตัวหุ่นยนต์รถมันคือตัวอะไรจะไม่ได้ เยอะไปหมด หนีเข้าป่าไปฟาร์มเวลก่อน เดี๋ยวใจะเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็นสิครับพี่ ไอตรงนี้น่าจะเป็นที่เกิดของบอสมันนะครับ จะตายแล้วเนี่ยเลือดเหลือแค่เนี้ย ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดแต่ก่อนอื่นขอยิงก่อนแล้วกัน ยิงก่อนเลย โดนฟันนี่ตายเลยนะโอเค ตายแล้ว